เพลทและยูทู YouTube, มาเป็นเชียงกงนะครับสวัสดีทุกคนเลยครับผมวันนี้มีภารกิจมาจังหวัดชัยภูมิครับผมอำเภอเกษตรสมบูรณ์วันนี้ไม่ได้มาซื้อรถบัสวันนี้จะมาซื้อสิบล้อหน้ายาวนะครับสิบล้อหน้ายาวเดี๋ยวไปดูกันว่าเครื่องดีไหมยางท้ายดีไหมเกียร์ดีไหมทะเบียนขาดหรือไม่ขาด องค์ประกอบต่างๆของเดี๋ยวผมพาไปดูไปดูกันเลยครับผมไปสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้อยู่กับร้านมาวินเชียงกงนะคะวันนี้นะคะเรามาเปลี่ยนแนวบ้างจากรถบัสเปลี่ยนมาเป็นหัวยาวบ้างนะคะตันนี้หัวยาวเจ้าคุณปู่นะคะลองมาฟังเสียงเครื่องกัน นี่หัวยาวเอ่อเป็นเขาบอกว่าเป็นเครื่อง E700 นะคะเป็นเครื่องล่าง200เทาเดียวิ0ล้อหัวยาวนะคะเป็นเครื่อง E700 คันหน้า TX ยาง900ยางไม่สวยนะคะยางยาง10เส้นนี่ไม่สวยเลย อ๋อโคทีนะคะยางสวยนะคะยางยางหน้ายางหน้าสวยอยู่นะ,ะเป็นเมรเจ็ดร้อยเครื่องก็จะเยอะหน่อยนะคะเครื่อง รอะไรเ็เหยอะใลย่มตองเยอะีเ่แน่นนะคะไม่่เ่องแน่นไม่ใหไแต่ว่าข้างล่างก็จะเยิ้น้ำก็ปกติแต่ว่าข้างล่างก็จะเยิมนะคะาอันนี้ถ้าเอาไปล้างมันก็โอเคหน่อยไม่รู้ว่ามันเยิมกับแไหนลองมาดูปสตีกัน ยนะคะยางกูนอาจจะสวยอาตัวนี้มี GPS ด้วยลมอะไรพาวเวอร์ลมอะไรพาวเวอร์ตั๊ซี่สิบล้อาาสี่สิบล้อข้างล่างก็จะเยอะหน่อยนะคะตั๊ซี่ก็ ันสิบล้อก็จะเป็นแขนใหญ่แล้วนะคะลูกหมากหอยลูกหมากห้อยแขนใหญ่พื้นก็จะมีเลทพื้นพื้นกระบะเขาจะเอาเลทไม่รู้ว่าเลทสิ่งหรือเลทจริงๆใส่เป็นรถเจ็ดศูนเขาบอกว่ามีทะเบียนเดี๋ยวต้องดูก่อนจะมีไหม สี่ก็โอเคนะคะสีก็ไม่บวมมากถึงว่าใช้ได้ไปดูข้างบนพืน้นโอพื้นเหล็ดพื้นเหลดนี่ร้อนเลยค่ะตากเนื้อแห้งนี่แดดเดียวพอดีเลยเพราะมันโดนแดด สิบล right. so right oh, ้อพอกไม้นะคะฟังเสียง GPS เยวจะให้เ้าขับดูขับลองดูอะไรก็ขับดูเบรกดูอะไรขับขับให้อยเดินหน้าแล้วถอยหลังลองเบรกดูเผื่อบางทีมีใครสนใจอยากเอาไปทำหางปลาลากรถเกี่ยวหรือว่าลากไมโครนะคะเดี๋ยวให้เอาลองขับดู ขับลองเบรกนะคะไอ,ะอะสตาร์ทติดง่ายนะคะสิบล้อหัวยาวนี่ส่วนมากที่เราเคยซื้อนี่คัปซีส่วนมากไม่ไม่ค่อยสวยนะคะบางทีก็หักบางทีก็โกงคันนี้นี่ถือว่าโอเคนะคะคัปซี เบรกก็ดีเบรกโอเคนะคะเบรกแ,แสดงว่าแสดงว่ารถรถใช้งานทุกวันเนาะ,นปะเป็นบ้างรถใช้งานเขาจอดนัดสอง <c oughs> เ,เ,เ,เดือนและเขาไว่ได้ตะกี้เลนตลอดแต่ว่าจอดสองเดือนอ๋อ <c oughs> ทะเบียนขาดสปีเนาะทะเบียนยังไม่ขาดคับโอทะเบียนยังไม่ขาดทะเบียนยังไม่ขาดได้พ่อขาดทะเบียนก็ขาดหรเออทะเบียนไม่ขาดส้นเดียนนะามเอ็ดาธันวาามเอนวาไปม้ัมชุดโนเรียบร้อยไหมปะชุดโอนเรียบร้อยไหมอนี้คือจรัไปเต็มมาตัวรโยงเทียบก่อนม่เป็นเนื้เราขายมาเอ้า เราจะบัดาให้โอ้ียงไอืมอืมอันเีเต็นน้นี้เราเยยไือถูบไมยองเย่เต็เอาแต่ดอกเอแล้วแล้วอันนี้เขาทุกอะไรฮะแล้วเขาคนทุกอะไรเนี่ยแล้วคนส้งแแล้วคนส้งออคือเห็นคือเห็นเอาเบียนยนคือหาทะเบียนมันเป็นคักี่ปแปะโอ้ต้องขายแบบพวกให้ให้ไปทําทางปลาเนาะ โอ้เป็นค่าสีปาดแปะไปแล้วถ้างั้นไม่ต้องพูดถึง,งเรื่องทะเบียนเนาะเ <c oughs> <c oughs> นาะราคาเศษมาละ่ะรอไอ้ก็จ้าจ้ารับได้ประรับได้รับได้เอาตัวคู่รับตะแกงหน้าไม่มีปะปะ แกงหน้าบอสนันอย่าบอสโอตีอ้แกงหน้าไม่มีถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะอ่ารถสิบลอ้อคันนี้นะคะติดต่อสอบถามมาได้อ่าเอกสารเอกสารเราจะไม่พูดถึงเลย,ยเพราะว่าเคืองมาตานแต่ว่าเลขน่าจะมีปัญหาเลขน่าจะมีปัญหาภาษีมัดแฝอมาแล้ว ต่อต่อแต่ว่าไม่เอาไว้น้านเข้าไงไม่เอารถเข,ข้า,ขาเป็นสมัยเก่าต้นคือขึ้นมาหันลอยปาดแปะเลยถ้าขอขอขอต่อถ้าเบียนใช้งานาได้แต่ว่าถันโอนเลยเพราะว่าอะห,หลังม่ตไปอ๋อีปาดแปะมันสมัยเก่าเนี่ย เครื่องก็จะเยิ้มหน่อยนะคะเกียร์นี่เกียร์นี่น่าจะเป็นหกเกียร์นะคะเกียร์ข้างหลังเหมือะเนี้ยเออไปัดงกวยาหวยาวก็ดูง่ายหน่อยอไม่เหมือนรถ <ไป S 1> ดัมรถบัสรถบัสมันจะเข้าไปดูซี่ไม่ค่อยได้ยางข้างหน้าก็โอเคยางเก้าร้อย จะก,ก็อุดมศิลป์นขนส่งบรรยทีมก็ไ,ไม่มีอะไรมากมายนะคะรถหัวยาวถ้าใครหาไปทำหางปลาเทเลอร์ก็ติดต่อมาได้นะคะหรือว่าจะเอาไปทุกอ้อยแบบแบบไม่มีเล่มก็ได้นะ เจ้าคนปูนะคะติดต่อสอบถามมาได้คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่อุดหนุนทางร้านนะคะแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ